ผมพี่น้องมาเลย โอ้โหนี่รู้สึกหนูจะเป็นหนู <laughs> ปิ้งแอฟริกาเลย พี่น้องนี่รู้ผลงานเช้านี้ครับผม หนึ่งสองสาม สี่ แล้วของพี่ตีได้ห้าวันเช้าเมื่อคืนได้สี่ ผมพี่น้องสวัสดีครับผมมื้อนี้ พามาใส่กลับกันครับผมไปเลยครับพี่
เกือบ
เกือบข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกัน
ใส่ยังไงกัน
ใส่ก็
พรานสารครับพี่น้องนี่ครับผม อันนี้กับพรานสารเขาครับกิฟเกิดมาพี่ดีป่ะเนี่ย โอ้โห จะขึ้นไปเหนือตื่นเต้นมั้งเนี่ยจะได้ขึ้นเหนือตื่นเต้นเหรอ เสื้อก็ไม่เอามา
เสื้อก็ลืม
รองเท้าก็หยิบมาผิดข้างไฟก็ไม่เอามาโอ้ นี่พักแค่คืนเดียวนะ อันนี้เป็นรถของพี่ตีครับผม FC จาก เพชรบุรีครับผมพี่ตีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วปีนี้
นี่ครับ ห่างหายไปปีแล้วไม่ได้มาปีหนึ่งเนาะ นี่ครับ2 ปี
จนเจอแล้ว
เจอแล้วครับผมวันนี้ มาดูดิวันนี้จะเป็นไง
มาดูหนูใหญ่ ลพบุรีเหมือนเดิมครับ
ครับ ปีก่อน
เราไปเยอะเลย
ปีนี้จะเป็นไงใช่ไหม
พลังสีฟ้าเหมือนเดิม
ใช่ พลังสีฟ้าเหมือนเดิมกลับเหมือนเดิม เดี๋ยวผมใช้สูตรใหม่ผมหยิบสูตรใหม่มาให้แป๊บนึงเอาเลยครับผม นี่สูตรใหม่เขาแล้ว <laughs> ยังติดสูตรเก่าอยู่อันนี้สูตรใหม่ครับผมเนี่ย
ครับของดังลพบุรีฮะ
นี่
ตามกันจนเจอครับ
อีกสิ่งหนึ่งของลพบุรีใช่ไหม
อันเดียวกัน
ขอให้ไม้ลพบุรี
อันเดียวกันนะ
จัดไปครับผม
ใหญ่กัน
เดี๋ยวคืนนี้เรา รอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงครับ
ลองเลยใช่ไหมให้ลองเลยไหม
ลองเลยตอนนี้เลย
เดี๋ยวก็ว่ากันนะ
ครับผม
ก็เคลียร์
ไม่เป็นไรครับ ทำไมมันเป็นขนาดนั้นนะอาจารย์
โอ้โหผมทั้งขี้ไตทั้งอะไร
โอ้โห หมดเลยนะนี่ของแท้ของแท้ด้วยเนี่ยของเก่าแน่นอนนี่ ดู ก็เรียกอะไรนะไอ เขาเรียกเป็นพระเครื่องเขาเรียกอะไรขึ้นเนี่ย เนื้อฟูขึ้นแล้วเนี่ย เนื้อฟูขึ้น
รอยมัน
ของแท้ของแท้เนื้อมันปูครับผมตัดไปครับ เอาไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุกลุ้นกันนะครับเป็นแล้วกัน
ถ้าเดิน
ตอน
เป็นรอยเขาจะไอ้นี่มา
เขาว่าคนประหลาดอ่ะ
ใส่คนละข้าง
เอามาข้างซ้ายทั้งคู่
หยิบมาข้างเดียวกันนะ เอาไปวะไปดิเอาไปครับเดี๋ยวเราลุ้นกันไปเลย
ว่ากองก่อยมาสองตัว
ผมพี่น้องสวัสดียามแรงครับผมบัดนี้ เนาะแยกตัวออกมาครับพอดี มื้อนี้มี FC มาจากเพชรบุรีนำนะครับพี่ตีนะครับมาดักหนูนำครับผมมื้อนี้ครับพามาเราให้แยกย้ายไปให้พันสามเป็นคนดูแลพี่ตีนะครับเนาะ พอดีอาจารย์สารลืมของผมไปเอาของอยู่บ้านมากกันเลย แวะเบิ้งมื้อนี้ครับผมเนี่ยเสเบิ้งหมายครับเนี่ยหน้าแปลงนี่ครับผมเนี่ย ข้าวเขียวครับเขาลังตั้งท้อง ผมก็เลือกเบิ้งว่าเฮ้ยทำเลมันดีครับผมพี่น้อง ผมใส่พี่น้องเบิ้งอย่างนี้ครับเนี่ย พี่น้อง มันเป็นห้อยยังเหรอครับเนี่ย มันคือคักเด็พี่น้องว่า พูดนะครับเบิ้งครับเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง น้ำแห้งพอดีครับผมเลยมาเบิ้งจังถึงจังหวะพอดีครับผม โอ้โหพี่น้องว่า เพราะว่าน่าจะยังมันมีไผมาใส่ หรือจังไหนบ่ฮู้ครับพี่น้องเบิ่งซอยผมเบิ่งครับนี่ พี่น้องว่าเป็นห้อยหนูบ่ครับ นี่ครับ คนไหนคนแลน้ำทางเลยครับผม อุดดูดเลยครับผมพี่น้องมึง นี่ครับมึงห้อยมันยำเหล็กเนี่ย วันหนึ่งเห็นพังพรมา แล่นเข้ามาเลยครับผม ผมว่าน่าจะเป็นห้อยหนูแหละครับเนาะนี่ห้อยมันขวดกินครับเนี่ย เห็นไหมว่า นี่ห้อยหนูขวดด้วยครับเนี่ยนี่ รอยเป็นขุดนะครับผมเพื่อนๆนะ นี่ครับเห็นไหมพี่น้องมึง ซอยผมเบิ้งนี่ครับเนี่ย มันก็ห้อยหนูด้วยเนาะเนี่ย นี่ครับนี่รอยหนูแน่นอนครับเนี่ย พี่น้องงานมันบ่ ซอยผมเบิ้งนี่ครับเนี่ยว่า เห็นไหมครับผม เฮ้ยเขาจะใส่กาไปอีกลังนึงครับผม ที่กระซังมัน <laughs> นะใส่มุมเพิ่นละ ที่มาใส่หนีลังนึงครับเนี่ยใส่หมองก้อหญ้าเลยครับ เราได้เอาหญ้าเป็นกำบังครับเนาะ นี่ครับผมพี่น้องเด้อนี่ลังแรกนี่ครับ ลังนี้ไอ้ไม้ที่ใส่พลังสีฟ้าครับผมนี่ นี่ครับฉีดใส่มันไปเลยครับ ฉีดเอิ้นหนูมาครับนี่หนูแลนอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ ไม่ไกลนะครับระยะศอกหนึ่งหรือว่า ประมาณ80 เซนนี่ครับนี่ครับเห็นไหม มันวิ่งอยู่โน่นครับผมนี่ นี่ เห็นไหมตั้งไว้ตรงนี้เลยครับผมนี่ ฉีดไปสองที่ นี่เอาโอ้ยบวกครับเอาตรงนี้ก็เอาครับผมนี่แค่นี้ก็พอ แก้วครับนี่ พลังสีฟ้าขอให้ไหมลพบุรีจัดไปครับ เอาครับผมพี่น้องหลังนี้ไอ้แม่ก็จะใส่เงี้ยโพดคือวายนะครับเด้อ สิลองมาชั่นกันมึงครับว่า นี่ครับน้ำแดงสูตรเข้มข้นนะครับผม ไอ้ก้นถัง จะเป็นไงครับผมขีดไปสองที่ครับผม นี่ครับผม สองที่ครับผมนี่ครับน้ำแดงสูตรเข้มข้นครับผมนี่ ก้นถังครับ เบิ้งดูเป็นไงห้อยแบบนี้ครับผมนี่ พี่น้องเบิ้งพุ่น ฮะ หลังนั้นพลังสีฟ้า หลังนี้น้ำแดงพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวประชันกันว่า อันใดที่เข้าครับผมเนี่ยทางขนาดนี้ครับผมเนี่ยแจ๋วไปเลยครับผม จัดไปครับพี่น้องพี่ตีครับผมมาจากเพชรบุรีครับ มาจากอยากมาดักหนูก็ไอ้ไหมมาสั่นว่ากับล่องมือ <laughs> พามาปล่อยป่าข้าวเขียวครับผมเนี่ย
แต่คืนนี้ได้ลุ้นครับ
คิดว่าเป็นไงครับวันนี้ในรุ่นเนี่ย
น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ
นี่
<laughs>
<laughs> เจอพลังสีฟ้าเหลือแค่นะครับ
อันเดียว ปลาต่อกันนู้นไหม
วันนี้ดักมาเกี่ย
30พอ
30มาพาดักไปดักไป
30
โอ้ดักมา30แล้วโอ้โหนี่อีกรูนึงครับเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับเนี่ย นี่ครับ กะเน้นๆเลย โอ้โห ได้ที่ดักแล้วที่ดักแล้ว โหย่ามอย่างสวย ลองกัด
ลองกัดดู
โอ้โห กัดเมื่อคืนนี่เองนะเนี่ย นี่ครับ มันกัดพี่น้องโอ้โห ไปโอ้ดักแค่30 อันมาเนี่ย
30พอแล้วครับ เมื่อย เป็นลมละ
เหนื่อย ขับรถมาเหนื่อยไหม แล้วต้องเอาคนขับรถมาด้วย นะครับโอ้โหเชือกมัดก็เป็นโซ่นี่ครับพี่น้องธรรมดา <laughs> ไม่ต้องยัดไม่ต้องเกี่ยวหญ้านะมันก็ดึงไปไม่ได้นะ หนักโซ่
นี่เลยนะ
นะครับเอาตามถนัดเลย นี่ครับเดี๋ยว ดักกลับกลางทุ่งนาครับผม อยู่เมืองนอกดีๆไม่ชอบ <laughs> อยู่เมืองนอกสบายไหมนะ
สบายเกิน
มันอยู่เมืองไทยเนี่ย
ต้องมาสนุกบ้าง
ชีวิตแบบบ้านนาบ้านนาครับผมนี่ครับชอบพี่ตีผมชอบแบบนี้ เอาครับผม ไปเลย พี่ตีกลับไปพักนะครับมันน่าจะออกตรงนี้แหละผมว่าพี่ตี ครับ
น่าจะลงป่า
น่าจะมีรู เออมันก็ลงป่าข้าวเพราะข้าวมันกำลังท้องมันจะหอม
30
ข้าวหอม30พอนะ
เอาละครับ
โอเคต้องจะเดินต่อสักหน่อย
หาต่อนะ
ครับเดินไปนิดนึงว่าก็หมดแล้ว10 อันเลยมั้ง
จะได้เดินนะครับ
พี่กลับไปพักก่อนก็ได้
ไม่ไหวละจะเป็นลม
ผมพี่น้องบัดนี้เขาจะมายามหนูกันนะครับผม อุ้ยป๊อดเขียดขึ้นหลายเลยพี่ จับได้ป่ะ
นี่แหละ
นี่ โอ้เรียบร้อยหนึ่งตัว ขวดอยู่นี่เห็นปะ อยู่ <laughs> ขาโหดขาโหดพี่น้อยจับเขียดเขาสิไปหล่อปลาไหลนะครับเนาะ อยู่เดี๋ยวผมย่างก่อน พี่ไม่ได้พี่ นี่ ดูแล้ว ได้สองตัวแล้วครับผมเขาจะเห็ดเงี้ยปลาไหลนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวยามกลับกันเดี๋ยว โอ้นกเขียดหลายครับ
มันเสียบบ่วงเลยเรื่องมัน
โอ้
บอกว่าเป็นยัง
กระบวงมันเสียบกันจะเป็นยังไง <laughs> อ่ะพี่น้องยามกลับครับผม เดี๋ยวหลังไปถือท้ายเบิ้งครับตอนนี้ พอนสั่งขาไม่ค่อยดีครับผมพี่น้องเนี่ย เพิ่นไปหาปลาแล้วครับ ไปเข็มฉีดยาใต้น้ำแล้วครับผมแท่งออก พอแล้วพอแล้วโอ้เขียดหลายว่ะ จะไปขี่ป่ะสัน
เบิ่งมันปลาเป็นห้อง
มันจะไปเฮ็ดปิ่งป่ะ ดีเนาะ เอาไปครับพี่น้องเดี๋ยวยามกลับกันครับ ครับผมพี่น้อง มาหอดตั้งผีพันสร้างมาอยู่แถวๆนี้เลยครับ กลับบ่ใส่ไม้บ่ดิ
ลืม
ผมมาจอดส่งพี่สร้างตรงนี้ครับ
โอ้นี่
โอ้ดีก่อนจะว่างไว้นี่อยู่
เอาไปตรง
ใส่ละพี่กลับที่ไหน
เลี้ยงนี่คือแหลก
หุย เอาแล้วครับผมพี่น้องครับ
ๆบ่ทันตุ้ย
นี่เพิ่งโดนครับเพิ่งโดนเอาครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่ ตัวแรกของพานสร้างนะครับนี่ พานสร้างเฮาหมาแล้วครับผมโอ้ยสุดยอดครับผม ที่ลูกๆมื้อนี้ไม่ได้กินข้าวลิงนะครับผม <laughs> โอ้ยกับข้าวมานะครับนี่ผมก็มายามหนูว่าสิว่าสิหมานนะครับเนาะ ก็หมานสมใจอยู่ครับผมอย่าไปไม่หรอกพี่ เอาไปครับผมพี่น้องไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม คือบ่หันคันบ่คือว่างมื้อนี้พี่ คืออยู่บ่เออคือว่าง ไม่ผมอยู่ไสล่ะ เอาไปครับผมพี่น้องรุ่นต่อครับ ตัวแรกมาแล้วครับผมแหกหมาเท่าบัดเนี่ยไปต่อครับผมพี่น้องวันนี้บ่ได้ใส่บ่
บ่
ไปต่อครับพี่น้องเหมือนเขา มีแห้งยางแล้วขึ้นมาหน่อยนึงแล้วไปครับ นู้นเขาแล่นเสย มึงมากินเข่าวคนโอ้โหกินเข่าวแหลกบดครับ ปัญญาทองขาว บ่ธรรมดาเลยครับ ปลาคอหน่อย โอ้โหมันกัดคักกันเนี่ยเนาะ
อืม ผมเสียกันสองเขาได้มีคนมาเสีย
ป๊าด บ่ได้มันเสียด <laughs> นี่ไม้เฮาอยู่นี่ครับผมพี่น้อง กลับไปไสโอ้กลับซื่อๆอยู่ครับผม โอ้ยหนูใหญ่เด้อมันมาบ่ นี่เด้อพี่เอาแล้ว นี่เด้ ใส่ไปสองฝั่งคุณบ่ดิ
สองฝั่ง
โอ้โหมันเป็นแอบแซบ สองฝั่งพี่น้อง
ไกลๆขาเดี่ยง
เอาผมจะเคลียร์กันมาให้ <laughs> เอาครับผมพี่น้องไอ้แผ่นสร้างขาเดี่ยงนี่พี่น้องโอ้โห โอ้ เนาะ ตัวงามครับอ้าว ตัวที่สองมาแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย เขาเขียวสิก็ใส่ได้ได้ครับพี่น้องนะ หงายเก่งครับพี่น้องนะ ก็เด่นไปเลยครับผม <laughs> ก็เด่นแล้วลูกพี่นี่ลงไหนวะ ค่อยๆเด้อ ทางหนูดีอยู่ ทางกันฟ้อนกับพ้องกันพี่น้องเอ้ย
คือมา
นะ
ไอ้นั่นคักอะ
เขาเต็มล่ำเลยเหรอครับมันหอมหลายเนาะโอ้ยมันค่อยงาม ตัวหน่อยมากกว่าลูกพี่ นี่ได้เงียนี่เงียอยู่นี่เห็นมั้ย ว่ามันเก่าเนี่ย ว่ามันแลนอยู่ ฮะ นี่ว่างนี่ตรงหน้าเจ้านี่เออนั่นแหละ ไปครับผม มา มีได้กินก็ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ตำบักหุ่งสู้กินได้พี่น้องเอ้อ เฮาสิย่างหนูกินตำบักหุ่งครับ ไปครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับโอ้ย3-4ตัวด้วยพานสั่ง เอาไปครับผม พานสั่งขาเดียงครับผม
คนละหา
เกือบกับคนละเกือบบนคนละข้าง
ทางเดียวกัน
เกือบข้างเดียวกันนี่เด้อ ฮะไม่ยัง
ว้ายว่าห้อยแหลกๆกูนะ
เออเฮ้ย
แดงจัด
น้ำแดงเล่นแล้วครับผมพี่น้องน้ำแดงเล่นแล้วครับนี่ ข้าวโพดมีแต่แก่นนี่ครับนี่ <laughs> ข้าวโพดเอามาอยู่ในรถถึงว่าพา จัดไปเลยพี่
น่าจะได้บ่
อ๋อ เสียดายพันสร้างบ่พร้อมมื้อนี้ครับร่างกายบ่พร้อม
ใส่แบบ
ร่างกายมีแค่ 30% ครับ คันร่างกายอุ้ยอุ้ยอุ้ยคันร่างกายเต็มร้อยคือเก่ามองคักอยู่อย่าไปลูกพี่
เต็มแปลงเลย
เต็มแปลงแท้ครับแปลงนี่ พี่ลูกพี่ไม่ เอามือนี่ นี่ น่าจะแล่นไหมพี่น่าไปเอาแล้วนี่
ลง
อ๋ออยากใหญ่มากของพันสั่งกับมาครับผมพี่น้อง เอาถ่ายรูปคู่พันสั่งมาเป็นหลักฐาน ใจเต็มร้อยอยู่ครับผมแต่ร่างกายว่าเต็มร้อยมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัย FC หลายครับผม พันสั่งมันไปลงอ้วนแล้วครับมื้อนั้นที่ว่า พอดีเข็มในน้ำมันมาแทงเนาะครับเนาะ จบเลยพี่น้องเอ้ยคนถิ่มของก็มักง่ายครับผมเนาะ มาเบิ่งนี่หมายเด็ดของไอ้ไหมครับนี่ โอ้ย มันขุดเพิ่มหมดลูกพี่บ่แม่นเว้ยบ่แม่นเว้ย
บ่ได้เพิ่ม
นี่หมายไอ้ไหมอยู่นี่ครับผม โอ้ลูกพี่ มึงอย่าโลแหลกไอ้ไหมวะนี่นี่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ อาปากลังซองบ่อีพอเอ้ยนี่ครับ เจอแล้ว เจอของไอ้ไหมครับไปแล้วครับผมนี่ งานนี้ไอ้ไหมจัดครับผมบ่เป็นพันสร้างเด้ <laughs> เก็บครับหนู เก็บหนูครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่
นี่ต้องทำงานศพอยู่คนเดียว
สุดยอดสุดยอด ผมพี่น้องว่าตามหนูนี่ ไอ้ไม่ใส่หมูนี่ครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมนี่ แจ๋ว นี่เรียบร้อยเลยตัวงามครับผม ไอ้ไหมลพบุรีมือนี่จัดไปครับผม พันสั่งไว้มาน้ำเนี่ยมาผู้เดียวเลยบัดนี้ <laughs> ยังมีซื่อๆครับพี่น้องไป <coughs> หมายเอานี่ครับ เป็นไงเอาบ่ ซื่อๆเอาคือว่าสันบัด ไม้เด็ดคือว่าสันพี่น้อง <laughs> ไม้เด็ดเลยครับนี่ มันหมดนี่บัดนี้ผมใส่ว่า เนี่ยไอ้ ที่ใต้เนมเข้าไป ผมใส่ใส่ละ หมายอยู่นี่ โอ้อยู่นี่ครับผมกับเขาอยู่นี่ครับอย่างวะ ที่ใต้เนมก็น้ำแดงวะใส่ไว้นี่ครับ ว่ามันได้เขาอย่างไงนะ น้ำแดงผมก็เป็นที่ โอ้เรียบร้อยครับผมน้ำแดงเขา นี่ครับผม ไม่กัดกับ นี่ครับตัวผมใหญ่ครับน้ำแดงเขา ข้าวโพดกระเด็นอยู่หันครับนั่น นี่ข้าวโพด จัดไปครับพี่น้องเก็บหนูครับผม นี่เรียบร้อยครับ ไปครับผมแสดงว่าหนูเขาน้ำแดงครับ ฟางสีฟ้ากับน้ำแดงแสดงว่า มันสีเบียร์ฟางสีฟ้ามั้ง นี่ หลังนี้ซื่อๆอยู่ครับ <laughs> ไปครับผมลุ้นน้ำกัน ครับผมพี่น้อง เป้าหมายสุดท้ายของไอ้ไหมเมื่อกันหน้าทั้งนี้ครับผม มันขึ้นแหลกเอเล่สิครับผมนี่ เป็นห้อยอย่างครับ ครับผมไม่ใช่พี่น้องวะ ครับหายพี่น้องครับ โอ้โมเมนต์ครับอยู่ครับผมนี่ พี่น้องเบิ่ง ป๊าดนี่ครับ นี่มันตุยครับผมนี่ครับพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย เฮ็ดคักแท้ ยังรอแหล่ได้ไหมวะ เรียบร้อยครับผม <laughs> จักขี้ตมจักหยังเลยบัดนี้ โอ้ย ครับผม นี่ก็เอาอีกแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย มา ไอ้ไหมก็หมานแต่ว่านี่ครับผมพี่น้อง นี่แมงตดมาไว้แต่ว่า แมงตดเพียบเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปแย่หมองจังเลยครับผม ไปต่อครับผม ครับผมพี่น้อง เราจะมาสรุปผลงานกันนะครับผมทั้งพุ่น ปิ้งหนูก็ปิ้งไปนะครับผมปิ้งหนู2ตัวนะครับผม เราจะมีเมนูส้มตำแต่ตอนนี้เรามาสรุป ผลงานกันก่อนครับกับนี่ครับ พี่ตีผ่านตีของเราครับจาก เพชรบุรีครับผมมาเบิ่งในตัวครับนี่ อันนั้นของพี่ตีครับผม4ตัว เอาครับตัวใหญ่2เล็ก2ครับผม อันนี้ของอาจารย์นะครับผมพานสารเรานี่2 4 6 7ตัวนะครับผมย่างตัวหนึ่ง นี่ของพานไหมกับ พานสารเอ้ยพานช้าง นี่ครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับเนาะหลายตัวอยู่2 4 6 7 8 9 10ตัวอยู่เอา พอได้กินครับมื้อนี้เนาะ ถือว่าพาพี่ตีมาเที่ยวทุ่งนาแล้วกันครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศ ต่างจากเมืองนอกนะครับนี่ไม่เหมือนเมืองนอกนะ <laughs> บรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับผมพี่น้องนี่ครับ อยู่ทงอยู่ท่าเห็นแล้วอยู่ได้กินครับผม ว่าจะอ่อมไส้พี่ตีไม่กินครับผม <laughs> แต่พรุ่งนี้ต้องกินแน่นะ <laughs> คืนนี้เอางี้ก่อน พานช้างเราก็เดี้ยงครับวันนี้ ใจร้อย ใจ 150แต่ขาไม่เป็นใจครับวันนี้เอาไม่เป็นไรครับผมนี่ ผลงานเราพลังสีฟ้าล้วนๆครับผมวันนี้เอ้ยน้ำแดงนะ น้ำแดงก็มีตะกี้ก็น้ำแดงนะครับผมนี่ สองพลังบวกของเราครับผมนี่ โอ้โหสุดยอด พอได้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  นี่ครับ ป่าข้าวเหลืองหมายหายากครับลพบุรี พอได้กินครับผมเอ้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับผมมีส้มตำกับหนูปิ้ง หนูนาย่างหนู อาจารย์กำลังย่างอยู่ครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมสวัสดีครับ
เอาใจใส่หน้าดู
ผมพี่น้องมา โอ้โหนี่รู้สึกหนูจะเป็น หนูปิ้งแอฟริกาเลย <laughs> ใกล้เคียงกับของพันช้างแล้ว ไม่ต้องอาจารย์เอาท้องลงเลย ท้องตับนะนี่ <laughs> นี่ครับกำลังปิ้งกัน นะเรารอหนูสุกก่อนก็ตำส้มตำเนาะ เดี๋ยวมันจะเซ็งก่อนนะครับผมนี่ โอ้โหกำลังมันด้วยเนาะมันเนี่ยนะ
มันเยียบ
ยุบยับยุบยับเลยครับผมมากินข้าวน้ำกันครับผม บรรยากาศ พี่น้องมานี่เรียบร้อยเลยครับ อุ้ย ไฟขึ้นโบแจ้งเลย กับข้าวห้อง
ขอบคุณครับ
นี่ครับ หนูปิ้ง
โดย
ส้มตำนะครับอันนี้ลาบสิ้น แจ่วบองครับผม ผักเฮาก็มีหลายอย่างครับผม ผักกระจ้อน รู้จักบ่เนาะผักกระจ้อนนะผักกวางตุ้งดอกนะครับผมแล้วก็ผักชีลาวนี่ครับหรือว่าผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมครับผม กินกับ ส้มตำนี่ครับ
บ่รอแล้ว
บ่รอแล้วพี่
ว่า
ไม่วางสั่น
โซยก่อนนั้น
เอากินเลยครับผมเอาเลยจัดเลยครับ บรรยากาศบ้านๆกลางทุ่งนา นะครับต้อนรับพี่ตีครับผมวันนี้มาครับโดยมี
มาป๋ามา
ตีมีพันสารอาจารย์สารของเราแล้วก็นี่ครับ พันใหญ่วันนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยครับวันนี้ แย่อาการแย่หน่อย
20นึงมื้อนี้
20เองมา 20% ใช่ไหม
มา20%
ใจเกินร้อยครับแต่ร่างกาย 20%
สุกแล้วมั้ง
สุกแล้วอาจารย์มาแล้วแต่ไม่สุกเดี๋ยวเราไปปิ้งใหม่
น่าจะสุกแล้ว
อันไหนไม่สุกเราก็ปิ้งใหม่นะครับนั่นนี่ครับนี่ครับอาจารย์
นานแล้ว
ปิ้งมันเอง
มันไม่มีมันเฉยๆหรอกตัวเนี้ย
มันฮะ แซ่บนี่ โอ้โหพี่น้องมึงเนาะ แซ่บบ่ว่า บ่แซ่บก็แซ่บแล้วครับอยู่กลางหิวแล้วตอนนี้ เอามากินข้าวนำกันครับ อะไรไหมพี่ตี ไม่เหมือนในภัตตาคารเนาะ นี่แหละภัตตาคารบ้านนอก
โอ้อย่างนี้หากินยากมาก
โอ้
ไม่ใช่แบบกินง่ายๆ
ไม่มีโอกาสไม่ได้มานะพี่เนาะ2 ปีแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเมนูคั่วไส้อ่อน สุดยอดครับ เผ็ดป่ะ
เผ็ดแล้ว
ผมว่ามันเผ็ดเนี่ย ไม่กินเข้า
โอ้
ไฟวันนี้ทำไมไม่สว่าง
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วไหม
แจ๋วแจ๋ว
เจ๋วแน่โอ้หอม ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมอรุณสวัสดิ์เช้าๆครับผมนี่ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับผมนี่ พระอาทิตย์สวยๆครับผมเอามาฝากครับผมพี่น้อง ไอ้ไม้สิมายาม กลับกันได้บัดนี้ครับผมกับ พระสร้างเฮา นี่ครับ อ่ะจะแยกกันเลยครับผม แยกไหวปะล่ะ ไหวก็ต้องไปกันเลย พระสร้างขาพอดีพี่น้องครับผม เดินขึ้นยังงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดไปเดี๋ยวไปเรื่องกันครับผมนี่ หมายให้พี่เลย มาเบิ่งหลังไม้ที่เดียวครับผมพี่น้อง โอ้โหคูณสอง ไปลักคูณสองที่ย่ามใดครับพี่น้องครับผม อากาศเศร้าๆครับลังเล่หมา ใส่แข่งกับพลังสีน้ำแดงเขาครับผม ห้อยดึงครับผม มันมากัดเสียกผมดึงบ่นี่ คือจังได ห้อยยาอยู่ครับนะครับ ให้มันยันครับหลุดนี่จังไดเนี่ย ลันฟ้าวอ่ะพี่น้องมึง ตัวเขามากัดเสียกันบ่พี่น้อง โอ้ โอ้โห โอ้หนูหน่อยมั้งครับเนี่ยครับ เห็นบ่ โอ้ไป เบื้องหลังน้ำ เมื่อคืนพอมันถึกเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นน้ำแดงเลยครับนะ ใส่ละนี่ เมื่อคืนน้ำแดงเขาจัดไปแหลกเอเล่ครับผม สองมาเป็น ซื่อๆครับผมใส่เป็น พลังสีฟ้าแทนนี่ครับ ห้อยปะนี่มันน่าจะเป็นหนูตัวเดียวนะพี่น้อง แล่นจนแหลกหมดครับผม <laughs> เงินบ่พี่น้องว่า อ่ะสามารถเซยครับได้ไปขึ้นเป็นตัวเดียวมึงนี่ โอ้โหหมายงามๆไปจัดไปครับผม เจอได้หลังแรกเลย
น้ำแดง
น้ำแดงเอาอีกแล้ว บ่ได้ตัวอยู่หั่น <laughs> เอาไปพานเพะพี่น้องพานเสะเบิ่ง <laughs> โอ้ยเนาะไป เลาะอยู่หั่นแหล้วบ่ไปไสแล้ว ไป คือสามตัว ไป มันสร้างเลาะมาสามตัวพี่น้อง ไป พี่น้องมาหอดไม้นี่นะไม้ ที่เด็ดไม้ของพันสร้างนี่ครับผม <laughs> เพราะว่านี่เขาใส่บวงบ่พี่ มันโดนดิ ผมว่ามันสิตายเขาแล้วนี่มัน ซื่อๆอยู่ลูกพี่เอ้ย
เขาคุยกันบ่
เจ้าของคุยบ่ยั่งแล้วพี่น้องเอ้ย ตายเขาแล้วครับผม เห็นไหมว่านะ นี่ ผมไม่ให้เอามาใส่บวงเลยจักมือทั้งมือเลยครับผม เห็นบ่ล่ะ โอ้ยตายเขาอีหลีเจ้าของบวง เอ้ยเจ้าของหู้ เอาไปครับเบิ่งเนี่ยว่าคณะต่างตรงบ่ถือนะครับเด้อ เอาไปเบิ่งนี่ครับทางงานตำนานเฮานี่ของพานสร้างว่า พานสร้างมั่นใจเต็มที่พานโซะครับมื้อนี้ เป็นไง เป็นไงลูกพี่ หึไม่หยัง จระเข้บ่ จระเข้โอ้โหนี่ครับผม นี่ ทางนานมาตำนาน ได้เลี้ยงอยู่ครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผมพานสร้างเด็ดแล้ว ของใหญ่สินี่แม่เว้ย ใครแน่พานสร้างบ่พานสร้างหมาครับสอบมา ครับผม พานกับโซโซเอา ห่างไปพี่ แต่ว่า ฮึบ โอ้ยมาถือขอนแจ้งกันบ่เนี่ย เมื่อคืนคนเขาก็หาปลาเบิดคืนพี่น้องน้ำห้องนะครับ โอ้สุดยอดครับผมไปครับ พี่น้องเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจพานสร้างได้ไหมครับเนี่ย มีขาเศร้าไว้เนี่ย <laughs> ใจเกินร้อยครับผม อยู่ ว่าให้อยู่รถบ่อยู่ซั่นว่าต้องย่าง เป็นได้รู้กันครับผม นี่ทำงานทำงานอีกหมุงนึงครับผม เป็นไงพี่
เอาเรียบร้อยอีกตัวเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
เอ้า
เอา
เฮ้ยล่ะโยมจัดการเอง
โอ้
โอ้โหเป็นไงไม่ทางน้ำตำนานอีหลีว่ะ เฮ้ย มังได้ครับผมเนี่ย ทางน้ำตำนานของเราครับผม นี่นะสิว่าน้ำต้นร่องน้ำนะครับเด้อนี่ โอ้โหตัวที่สองติดต่อกันเลยว่าผมพันสร้างเนี่ยครับ ว่างไว้นี่นะครับนี่เห็นไหม ปักได้เรียงเลยครับผมพ่อหนูเรียงน้ำทางน้ำครับผม เมาตัวที่สองเบิ้ลสองเลยลูกพี่ โอ้เอาใจพันโซขนาดนะ <laughs> เรียบร้อยครับผมนี่ ไม่น่าถึงดึกแน่นี่
อืม
จัดไปพี่น้อย
ตากแดด
เก็บหนูครับ ตัวพันสางพี่น้อยโอ้ ผมมีอยู่พี่ผมจะฟังของเจ้า เจ้าบังเขาเสียวได้เป็นไง อยู่หมู่นี้นะผมว่า ซื่อๆอยู่พี่น้องหมายนี่ โอ้ยมันคือบ่เอาดิ มันมักแต่ทางน้ำบ่หนูทางนี้ลองถ่ายบ่ถือเลยครับเด้อนี่ขนาดนี้เมื่อคืนได้ไป3ตัวครับผม เนาะ เสามาบ่เอาเลยครับผมแสดงว่ามันตายแต่เมื่อคืนมันละ มันตุยไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่ว่าเฮาได้นี่ครับผมพี่น้อง ในเมนูเด็ดแล้วครับฮอตเพชรปลาไหล ให้มันทุ่น้ำไหลมาครับให้มันผุดขึ้นมันแท่งขึ้นหูพี่ ให้ไม้ใส่ไว้เรียบร้อยกินเงี้ยเขียดครับผมนี่ 3-4 ขีดตรงนี้ครับตัวนี้นี่ นี่ครับ 3-4 ขีดต้องมีครับตัวนี้นี่ เรียบร้อยครับผม เจ้าเด็ดไฟไหมครับผมไปเดี๋ยวไปเช็คยอดอยู่บ้านอยู่รถถูกครับผม3,000มาถ่ายอยู่พี่น้องนี่สรุปผลงานเช้านี้ครับผม 1 2 3 4แล้วของพี่ตีได้5วันเช้าเมื่อคืนได้4 4 9นี่ ธรรมดาครับ6ส่วนเหลือแต่ลูกแง่เขาอ่ะ ไม่เหมือนโซนนู้นนะอาจารย์เนาะ
แต่น้อยนะ
มันแต่รุ่น มันแต่หนูรุ่นเนี่ย ครับผมเนี่ยเอา หมด เจ้า นี่ครับผลงานเช้านี้นะครับพี่น้องโอ้ ท้องขาวก็ติดมาเนาะ อยากติดมาเนาะ อะไรบ้างนี่ครับสรุปผลงานทั้งเบิดเลยครับผมนี่2 4 6 7 8 8 ตัวก็ตัว10 ตัว 11 ตัว 14 ตัวครับผมของพี่ตีได้หาครับผมเช้านี่นี่ ไอ้ไม้มีช็อตเด็ดปลาไหลอีกตัวหนึ่งครับผมนี่ในได้กินเลยครับเช้านี่ เนาะ
รวมแล้วพี่ตีเท่าไหร่นะ
พี่ตีได้ 9
ได้เป็น10 เหรอ9 หรือ 10 ตัว
9
เมื่อคืนด้วย9
9ของเราเมื่อคืนอีก แล้ว 20 กว่าตัวเนาะ เอาละ เอาของเมื่อคืนนี่รวมเอาแค่นี้ครับผม เอา เจอกันมื้อแลงใหม่นะครับเด้อ จะไปไหนมื้อนี้ นั่นแหละ จะไปเข้าบ้านครับ แดดฮ้อน พรานโซเขาก็โซแล้ว
ไป
นี่ครับ ที่มาจากเพชรบุรีครับผม พี่ตี